สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะเมืองนี้กินย่ายอันนี้ป่นปลาทูเด้อมีแต่ในกินอีสานเด้อจ้ะ ย่ายอัน <laughs> อันก็ว่าสิไรอันย่ายล่างสต๊อกจ้ะ นะคะอันนี้ป่นปลาทูนี่ ย่ายกับใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึงน้ำจ้ะย่ายเอาน้ำปลาร้าใส่เนาะค่ะเนาะนี่ ป่นปลาทู ป่นปลาทูตัวนั้นมื้อนั้นแหละจ้ะแต่ยายกับแบ่งใส่ฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ หน้าตาป่นปลาทูแต่แซ่บเด้อจ้ะยายตำหยาบๆเด้อค่ะเด้อ พริกก็เป็นพริก อั่วหมูใส่วุ้นเส้นจ้าอันนี้ก็รอดสุดท้าย อ่อมไก่แกงน้ำไม่สมจ้า ของหวานยายมีมะละกอสุกนะคะมามื้อนี้ยายแตงผักเขาเด้อ นี่ข้าวสวยร้อนๆผักก็มีสะระแหน่ แล้วก็ไอ้มีบักลิ้นฟ้าจ้ะบักลิ้นไหม้เนาะค่ะเนาะแล้วก็แครอทจ้ะ นี่จ้ะ ผักก็มีนี่สะระแหน่ผักเสริมต้นหอมจ้ะมีบักลิ้นฟ้ามีแครอทจ้ะ มาค่ะมากินข้าวน้ำย่ายจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะ อยากยายจะกินข้าวไปน้ำยายก็คุยไปน้ำ ยายมีเรื่องจะคุยเนาะค่ะเนาะ อืมแต่ว่า ตั้งแต่ทำ YouTube มาเด้อ ยายปฏิญาณตนเลยว่า ยายจะบ่เคยเลิฟลงให้หมู่เด้อค่ะ จะสองปีแล้วนะคะ อืมท่านคนใดเข้าใจผิดว่ายายไปเลิฟลงให้ ก็ โปรดเข้าใจไหมจ้ะยายมิแต่หนุนมิแต่ช่วยจ้ะอืมอันไหนรู้บอกเพื่อน อืม มิแต่ให้กำลังใจเพื่อน ถ้าเข้าใจผิดยายก็เข้าใจผิดมาก็เข้าใจไหมจ้ะแต่ยายก็ยังฮักคือเก่า จ้ะ พอหยังวะตี ยายเป็นหยังคือฮู้จ้ะ สมมุติว่ายายปล่อยคลิปไปมื้อนี้เนาะอืมมันจะมีคนจะมาเลิฟลงทั้งคนบ่มักเฮาเขาจะมีเลิฟเดียวจ้ะ อันนี้ นางมาไล่ยาวไปสิบสองเลิฟทุกคลิป เออตั้งแต่คลิปเมื่อวานนี้คลิปตอนเช้า จนไปฮอด สิบสองคลิปจ้ะก็เลยรู้เลยว่านางคนนี้ก็คือจงใจถ้าคนไม่เจ็บใจบ่โกรธกันจะบ่มาฮอดป่านนี้จ้ะก็ เข้าใจยายผิดก็เข้าใจไม่จ้ะยายก็บ่เป็นหยังมาเลิฟขึ้นเลิฟลงยายก็พร้อมเสมอที่จะรับฟังนะคะเออ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวลูกพอดีป้าอู้มาเรามาหอดพอดีแม่กำลังว่าจะออกไปขายให้เรา เดี๋ยวรอแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวป้าอู้มานะคะอืมนั่นล่ะยายก็เลยอยากเว้าขอนี่ให้ฟังเด้อค่ะเด้ออืม ในชีวิตยายบ่เคยเลิบลงยายบ่มักของต่ำจ้ะ ไผมักของต่ำก็เลิบเลยค่ะแกะดำมาบ้านยาย มาทั้งฝูงเลยจ้ะอืม
ข้าวหอมเอาอะไรลูก จ้าเดี๋ยวป้าเปิดให้รอแป๊บนึงค่ะ ป้าเปิดให้นะข้าวหอมแป๊บนึงนะลูกนะ ป้าเอาของเก็บแป๊บนึง
จะมา มามาเลิบลงยายก็ได้ถ้าเขาไม่อยู่เต็มเวลาสามนาที
ยายนี่ของหนูโอวัลตินเย็น
จ้าจ้าจ้าไปตั้งนู้นลูก
แป๊บนึงก็จะเด็กน้อยมาถ่าโดนแล้วน้องเปิดไอติมให้เด็กน้อยก่อน
บอเราเพิ่งมาเดี๋ยวนี้ล่ะ เจ้าก็ไล่กลเรามานี่ละ
เอาอะไรอีกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าดึงให้ลูกแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะพังใส่หัวหนูอ่า
มาลุงกินข้าว
อ้าวเชิญเลยครับขอบคุณครับ
จ้า
กำลังอร่อยเนาะ
จ้า <laughs> ทำ YouTube ด้วย
อ๋อ
ยายก็บอกให้เข้าใจกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกคนอย่าเข้าใจยายผิดเด้อ
วาเตอร์ เดี๋ยวแยกครับ
แดงครับ
ผักแพรวนี่ยายสมัครเด้อหอมเดียว
รอแป๊บนึงนะคะอย่าพึ่ง
เหม็นจนหนูแทบจะหายใจไม่ได้ไปหาที่หายใจ
แกงน้ำไม่ส้มจ้ะ
หลอดอยู่นี่
ไปนั่งที่ตัวเองเดี๋ยวป้าเจาะ ให้
ไปเฝ้าบ้านใดเนี่ย
นั่งเลยอันนี้ดูสิ
ท่านบ่ลง คนมียายจะเฝ้าอยู่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง
หนูไม่ต้องเอาออกจากถุงลูก
ท่านมวนกับ เฝ้าต่อ
น้ำจะได้ไม่หก น้ำจะได้ไม่เลอะเกลี่ยตรงนี้ตรงการระบาย
คนบ่มีขนไปหลายๆบ้าน
ไปได้อยู่
ไปเฝ้า
ป้าเจาะนมก่อนเดี๋ยวป้าแช่ให้เจาะนมราดให้
แล้วยายบอกเกลียดบอกผมอีหยัง พอละมาเริ่มให้ยายก็ได้เริ่มคือกันได้เวลากัน มันบ่ได้สำคัญอีหยัง เพียงแต่บอกความรู้สึกกันซื่อๆว่าฉันไม่ชอบคุณนะแค่นั้น ถ้ามันถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิดมากนี่เพิ่นจะบ่เอามาให้เฮ็ดเลยจ้ะ ทั้งเข้าใจยายพี่กับเข้าใจสมัย เขาเป็นคนต่างภาษา เขาเจ้าบ่ฮู้เขาเจ้าอาจจะบ่มักประเพณีบ้านเฮาที่ว่าเฮาเล่นกันคุยกัน ยศอยู่ยายหวานนี่ไปเฝ้า ทุกคน รักแล้วรักเลยไม่มีเปลี่ยนแปลง
แล้วเราจะเอาสองแผ่น
เออป้าจะเอาข้าวสองรอบป้าทำงานอยู่เห็นลูก
ยายบ่อยากให้พากันเป็นแกะดำดอกว่า บางคนที่บ่เข้าใจเขาอาจจะโกรธกัน
ก็ได้
มันดูกันได้จ้า ว่าใครเป็นใคร
ป้าคอหลังทีวีก็มี
แกงน้ำมันส้มกับฮ้อนๆในคาด้วยจ้ะ <laughs> ต้มน้ำไม่ส้มใส่ไก่จ้ะ ยายจะต้มหม้อใหญ่ๆแล้วก็ใส่ฟรีไว้เพราะว่ายายมักกิน เมื่อใดคิดอยากเอามาอุ่นเทื่อละถุงซ้ำนี่แหละจ้ะ ออกจอกแจ๊ก เข้ามา เริ่มหา เริ่มขึ้นก็ขอให้ดังปังๆขึ้นไป เริ่มลงจังซี่ก็ตามสบายใจจ้ะ
น้องพาวเอาสองแผ่นใช่ไหมลูก
แต่ว่ายาย จะพาเทป YouTube มา สองจะสองปีละ บ่เคย ไม่เคยเลิบลงนะคะเพราะว่ายายบ่มักของต่ำจ้ะ ยายไม่อยากเป็นแกะดำยายยังอยากเป็นมนุษยธรรมมีเพื่อนๆเยอะๆแต่ว่ายายหูแล้วผู้ใดบู้ทวงบ่เห็นยายกินยาว่าซั่น กินข้าวจะเบิดแล้วก็กินซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ลืม
ยังไม่หมดสิ
จ้ะ กินขนมสองเม็ดจ้ะ ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจ ที่มาให้ยาย คลิปยายบ่ดังบ่ปังจ้า ขอให้ได้ครบหมู่ แครอทหวานหวานเลยยามหนาวเนี่ย หวานแซ่บ ไปเด้อบัวไหลเด้อกลับเยอรมันเด้อ หนาวเยอรมันบ่เล่นมาเมืองไทย <laughs> บัวไหล เอิ้นขึ้นเมื่อเด้อน้องแอน
ไหนแบงค์ห้าเลย
อืม ปิกัดเถอะนะ มาต้มลิ้นไหม ได้ขางบ้านเพิ่นมีต้น บ่ขมนะคะบักลิ้นไหม ได้บ่เผานะจ๊ะ ได้ต้ม ได้ก็เอาใส่อันละสองสามชิ้นใส่ถุง ล่างแช่น้ำอ่ะ แล้วนี่ก็แช่ฟิตนี่ยายเอามาละลาย สามอัน อันที่สามยังบ่ได้ต้อยเลยเด็ก มันก็เป็นจังซี่ อยากแกงก็ได้จ้ะเฮาก็ซอยจั่งซี้ละแกง แกงใส่ยานางแซ่บกว่าแกงขี้เหล็กจ้ะแซ่บกว่าแกงยอดหวายคลิปนี้ก็จะยาวได้เด้อค่ะเด้อจักนาทีแล้วมั้งคะแม่นะมันสิบกว่าแล้วบอกแล้วจะปิด
สิบสอง
จ้ะก็สิบสองนาทีแล้วยายก็จะขอจะกินข้าวต่ออยู่จ้ะแต่ยายก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะยายไม่เคยเลิบลงให้ใครนะคะ เข้าใจยายผิดก็เข้าใจไหมจ้ะขอบคุณจ้ะบ๊ายบาย